ไปอยู่กับน้องไม่เอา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 ลูกไม่เอามาอยู่กับน้องนี่มานั่ง นั่งกับน้องตรงนี้ นั่งกับน้องตรงนี้นั่งกับน้องตรงนี้นั่งเคียงกันโอเคนะ นั่งนั้นนะ นั่งตรงนั้นนะไม่เอานะ ไม่เอานะ หันหน้ามาทางนี้หันหน้ามาทางนี้เลย พี่ยูกิไม่เอา ไม่เดินอยู่ข้างน้องเลย นั่งอยู่ตรงนั้นเลยไม่เอาเลยนะคะ ไม่เอานะคะ อ่านอนลงโอเค <laughs> สบายเหรอนั่นน่ะ <laughs> สบายเหรอ นอนลงแบบสบายเลย <laughs> ขำ ไม่เอาเลยนะไม่เดินนะคะ นะอันตรายนะลูกนะนี่มันข้างนอกนะ ไม่เอานะ อากาศร้อนมาก พาแมวออกมาชมนกชมไม้ค่ะ น้องไม่เอาไม่เอานะเชือกอยู่ตรงนั้นไม่เอานะคะ ไม่เอานะ นี่ น้องกำลังสบายเลยค่ะ <laughs> น้องชื่อยูกินะคะ คนนี้ชื่อทามะค่ะมองหน้าหน่อยค่ะ
ขึ้นรถออกป้าเหรอ ไหนพักก่อน สวัสดีครับ
โอ้ตกใจตกใจ
บ้านนู้นก็เหมือนกันเลี้ยงแมวอีนี่ไปกระเจิงหมด
<laughs> แมวไม่ชอบเด็กใช่ไหม
อืมสี่ตัววิ่งกันหัวจุกหมด
อืม <laughs>
อีนี่มันดังไง
อืมใช่ มาเร็วลูกมาเร็วกลับมา อ้าวไปหมดเลย นะคะ ไปหาแมวก่อน อากาศร้อนมาก น้อง ไป ออกไปข้างนอกไป ไป เด็กไปหมดแล้ว สวัสดีครับน้องชื่อทามะครับผม แม่น้องออกไปข้างนอกแต่น้องกลัวเด็กครับมาลูกมาลูกมา มาเร็ว มาเร็วเอา เดินไม่รอดแล้วไป <laughs> ไปลูกไปไปหน้าบ้านไป ไปลุกขึ้นเร็วจะไปไหมเดี๋ยวแม่ปิดประตูนะถ้างั้นนะ ถ้าน้องไม่ไปอ่ะ ไปไหมมาเร็ว มา พี่ยูกิไปไหม พี่ยูกิไปไหม ไปไหม พี่ยูกิจะไปหรือเปล่า ไปข้างนอกไป น้องกลัวเด็ก ไปลูกไป ไปไหม มาเร็วมา มาลุกขึ้นอุ้ยตายแล้วตกใจมาเร็วลุกขึ้นเร็วมาลุกขึ้นเร็ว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 มา มามาเร็ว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  อันนี้ มาเร็วครับมาเร็วครับ มาเร็วครับ มาเร็วครับ มา มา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 ออกมา ออกมาครับออกมาเร็ว เดินมาเดินมาไม่ต้องขี้เกียจเดินมา เดินมานี่แม่พาออกมาเร็ว อากาศยังร้อนอยู่เลยครับ อากาศยังร้อนอยู่เลยมาดู มานั่งนี่ ตรงนี้สกปรกไม่นั่งโอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเอานั่งลงอ่าโอเค น้องชื่อทามะครับเร็วทักทายก่อนเร็ว ทักทายก่อนเร็ว <laughs> น้องชื่อทามะครับผม อากาศร้อนมาก มันมีอะไรสีขาวสีขาวเกาะอยู่ กำจัดยังไงก็ไม่หาย มาไหม เดินเร็ว มาเดิน เร็วพี่ยูกิมา พี่ยูกิออกมา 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 ออกมาหาน้องเร็ว ไม่เอานะทางนั้นจะเข้าไปทำไม มาเร็ว มีคนเข้ามาดูขอบคุณนะคะ ทำอะไร ทำอะไรอันทำอะไรอันไม่เอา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  เห็นแมวหรือเปล่า ไม่เอาออกมา มาเร็ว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  มา จะไปไหม จะไปไหม ไปไหมออกมาเร็วมา มาเร็ว พี่ดา <laughs> เข้าไปเรื่อย ไม่เอา อืม เฮ้ย งอแง งอแงไม่ชอบ ไม่ชอบขัดใจ ออกมาเร็วลูก ออกมาเร็วมา ออกมาข้างนอกมา อากาศร้อนมากเลย นี่มีเสียงนก มีนกสองตัว เวลาเขาไลฟ์สดนี่เขาซูมได้ไหมอ่ะ อยากรู้จังเลยอ่ะ ซูมได้ด้วยเหรอ นี่ มีนกด้วย อืม ดอกอัญชัน มันร้อนครับ ไปก่อนนะคะ เขาวางยังไงอ่ะ <laughs> ครั้งแรกเลย ทำไม่เป็นน่ะ ลองไลฟ์ดูขอบคุณ คนที่เข้ามาดูทามะนะครับ ปิดยังไงอ่ะ เขาปิดยังไงอ่ะ ปิดไม่เป็นอ่ะ น้ำ ตรงนี้น้ำสกปรกกันลูก เห็นไหม มีน้ำ น้องกำลังมองอยู่ฝั่งนู้น เห็นไหม ร้อนมากอากาศ ว่าแต่เราจะปิดแล้ว เขาจะปิดยังไง ปิดยังไง กดตรงนี้เหรอ กดตรงนี้เหรอ อ๋อ โอเค มีเด็กน้อยมาด้วย เขาบอกว่าวิดีโอนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็ก <laughs> เฮ้อยู่ กลัว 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 ไปก่อน กลัว กลัว พอนะ พอแล้วนะ ปิดประตูนะ พอแล้วนะ โอเค ไปแล้วนะครับ ถ่ายน้องนิดเดียว บ้านนี้มีแต่แมวเมียวเมียว บ้านนี้มีแต่แมวเมียวเมียว ไปแล้ว